เจ้าได้บอกไผบ่
บ่ได้บอกไผเด้อล่ะ มา จวด บัดทีนี้เฮา เฮ้ย มา สุดยอด สุดยอด โอ้ โอ้ย จวด สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ย ยังกันน่ะ
ไหนว่าเจ้าบ่ได้บอกไผ
เอา กับข่อยก็บ่ได้บอกไผเด้ล่ะ เอ้า แล้วเจ้าได้โทรบอกเพิ่นบ่ล่ะ
โอ้ย หมู่เจ้านี่มีของดี บ่เอิ้นกันเลยเนาะ โอ้ย มา ให้ข่อยนั่งกินนำเนี่ย อุ้ย ข่อยก็เปรี้ยวปากคือกันเด้อนี่ อุ้ย เหล้าต้มตัวนี้ อุ้ย มีแก้วอีกบ่
ใช่ปะ
เออ
โพดใช่ปะ เออ
เจ้าจะขี้ถี่หลาย
บ่ได้ขี้ถี่
ลองจักเป๊กกันนะ เปรี้ยวปาก อีกจักหน่อยได้บ่ ให้เต็มแก้วเลยไหม
เต็มแก้วเลยบ่
เออ
เจ้านี่
เดี๋ยวมันบ่ถึง เดี๋ยวมันบ่ถึง
เอ้า โอ้ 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 เบา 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ย
เป็นไง
ออกฮอดท้องวาบวาบเลยว่ะ
โอ้ ของแท้ ของแท้บ่นี่
อีก อีก
มา นะ เห็นบ่ โอ้
สุดยอดเลยว่ะ
แต่ว่าไผเอิ้นเจ้ามา
โอ้ย ข่อยได้กลิ่น
ได้กลิ่น
ข่อยเห็นหมู่เจ้าลับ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 หล่อๆ
เออ
ตามมาแล้วเนาะ
นั่น เห็นบ่
พี่น้อง